บรรยากาศที่ดูคุ้นตา เห็นแล้วก็คิดถึงบ้าน คิดถึงวิถีชีวิต คิดถึงธรรมชาติของท้องทุ่งนา วันนี้ผมอยู่ที่เมืองคอง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ อยากจะพาทุกคนที่ไม่เคยมีโมเมนต์แบบเนี้ย ได้ลองเปิดใจมาสัมผัสกับบรรยากาศที่พักกลางทุ่งนา ที่เงียบสงบ มานอนแช่น้ำในอ่างชมความสวยงามของทุ่งข้าวกันแบบ open air ไปเดินชิลบนสะพานไม้ไผ่ท่ามกลางความเขียวขจีของท้องทุ่งนา ที่ฟูจิคองและบ้านนอกฮอกควาย ในช่วงฤดูฝนถึงต้นฤดูหนาว น้ำในแม่น้ำคองก็จะมีสีขุ่นเข้มแบบนี้แหละ แต่สิ่งหนึ่งที่จะได้เห็นในช่วงนี้ก็คือ ความเขียวขจีของนาข้าว บ้านหลังแรกที่จะพาไปชมก็คือบ้านฟูจิคอง เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวที่ตกแต่งให้เป็นสไตล์ญี่ปุ่น มีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ วัสดุตัวบ้านนั้นส่วนใหญ่จะเป็นไม้ไผ่ แต่มีความประณีตดูดีเลยทีเดียว ให้อารมณ์เหมือนอยู่บ้านไม้โบราณ แต่มีความโมเดิร์นอยู่นะ ซึ่งประตูหน้าต่างก็เป็นสไตล์ญี่ปุ่นที่ช่วยให้บ้านดูโดดเด่นน่าสนใจขึ้นมาเลยทีเดียว เจ้าของโฮมสเตย์บอกว่าวัสดุตัวบ้านนั้นน่ะ ถึงแม้จะเป็นวัสดุธรรมชาติที่หาได้ง่ายราคาถูก แต่มันก็มีอายุการใช้งานของมัน ต้องคอยดูแลซ่อมแซมเปลี่ยนใหม่อยู่เรื่อยๆ ฟังดูแล้วก็เหนื่อยแทนอยู่เหมือนกันนะ ที่นี่อากาศเย็นและหนาวในช่วงกลางคืน เลยจำเป็นต้องมีเครื่องทำน้ำอุ่น แต่ไม่ต้องมีแอร์ เพราะแค่พัดลมก็เอาอยู่ แต่สำหรับใครที่ติดห้องแอร์ ผมแนะนำให้ไปจองบ้านไออุ่น เดี๋ยวจะพาไปชมหลังต่อไปและสำหรับใครที่อยากจะนอนแช่น้ำในอ่างแบบออนเซ็นแล้วก็ บ้านหลังเนี้ยก็มีมุมแช่ออนเซ็นให้เหมือนกันนะ แบบ open air กันไปเลย แต่น้ำไม่ได้มาจากน้ำพุร้อนธรรมชาตินะ ลงไปนอนแช่ในอ่างให้ได้ feeling เฉยๆ แต่ผมว่าเป็นมุมถ่ายรูปเก๋ๆได้อยู่นะโฮมสเตย์ที่นี่จะไม่มีทีวีไม่มีตู้เย็นนะครับ แต่มีสัญญาณ ไวไฟ ให้ ก็เหมาะที่จะมาพักกันแบบคู่รักและครอบครัว แบบมาพักผ่อนกันจริงๆอ่ะหลังเนี้ยมีชื่อว่าบ้านไออุ่น ซึ่งเป็นบ้านที่ผมจะเข้าพักในวันเนี้ย เป็นบ้านไม้สองชั้น มีสองห้องนอนสองห้องน้ำ เป็นห้องแอร์ อยู่ติดลำน้ำคลอง และที่สำคัญเลยนะ คือมีคาเฟ่ฟูจิคองอยู่ข้างๆกันเลย เขามีเซตอาหารญี่ปุ่นขายด้วยนะ หิวเมื่อไหร่ก็สั่งเลย พื้นที่รอบบ้านก็ดูกว้างขวางโล่งโปร่งดี ชั้นล่างจะเป็นห้องนอนสำหรับสองคน เตียงคู่เนี่ยนุ่มมากเลย มีแอร์มีพัดลม เป็นห้องผนังปูนโทนสีขาวตัดน้ำตาล แล้วก็ที่หน้าต่างทรงกลมก็ดูจะเป็นเอกลักษณ์ของฟูจิคองโฮมสเตย์ ติดกันก็มีห้องน้ำหนึ่งห้อง สุขภัณฑ์ที่ใช้ก็ใช้ได้เลย มีเครื่องทำน้ำอุ่นและที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือ มีอ่างออนเซ็น แต่ต้องมโนเอาเองนะว่าน้ำที่แช่นั้นน่ะเป็นน้ำแร่ธรรมชาติที่ไหลมาจากเทือกเขาเชียงดาว มีจักรยานแม่บ้านญี่ปุ่นหนึ่งคัน เอาไว้ปั่นเที่ยวชมบรรยากาศใกล้ๆโฮมสเตย์ ชั้นสอง สร้างด้วยวัสดุธรรมชาติเหมือนบ้านฟูจิคองนั่นก็คือไม้ไผ่ แต่จะผสมผสานความเป็นไทยร่วมสมัยเข้าไป ทำให้ดูสวยงามไปอีกแบบนะ ชั้นบนเนี้ยก็จะเป็นห้องนอน มีแอร์ ประตูกระจกบานเลื่อนที่ปลายเตียง ก็จะเปิดรับแสงรับลมเข้ามา ทำให้ห้องดูโปร่ง และยังมีระเบียงไว้ให้นั่งเล่นรับลม ดูวิวสวยๆตอนเย็นๆได้อีกด้วยนะ ส่วนห้องน้ำก็จะเหมือนกันกับชั้นล่างนั่นแหละ แต่ห้องเนี้ยจะมีอ่างไว้ให้นอนแช่น้ำตรงระเบียง ช่วงก่อนพระอาทิตย์ตกเนี่ย แสงได้ ถ่ายรูปสวยเลยและตรงหน้าบ้านนะก็จะมีระเบียงเล็กๆ เอาไว้เปิดออกมารับลมชมวิว ก็ถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับผม ที่จะมาพักผ่อนอยู่กับครอบครัวแบบเงียบๆอ่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมบ้านพักอีกที่ตรงโน้นน่ะ เจ้าของคนเดียวกับที่ฟูจิคองเนี่ยแหละ บ้านนอกฮอกควายนั้นนะมีบ้านพักอยู่หลายหลัง อย่างสองหลังเนี้ยมีชื่อว่าบ้านโดม เอ และโดม บี ขนาดค่อนข้างใหญ่นอนได้ หกถึงสิบ คนเลยทีเดียว จุดเด่นของบ้านหลังนี้อยู่ตรงที่หลังคาไม้ไผ่ ซึ่งใช้ไม้ไผ่ทั้งลำเลยนะ มามุงเป็นหลังคา บันไดทางขึ้นนี่ก็เหมือนกำลังจะเดินขึ้นเครื่องบินอยู่เหมือนกันนะ คือดูไม่ธรรมดาเลย ภายในก็จะเป็นห้องทรงกระบอก บุผนังเรียบร้อย มีที่นอนสำหรับ หกถึงสิบ คนเลย น่าจะเหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ หรือมากันเป็นหมู่คณะมีห้องน้ำในตัว มีเครื่องทำน้ำอุ่น และก็มีระเบียงไว้นั่งเล่น สังสรรค์หรือจะนั่งชมวิวชมดาว ตอนกลางคืนก็ดีไปหมด จากมุมมองตรงนี้ก็จะมองเห็นดอยหลวงเชียงดาวอยู่ไกลๆโน่นน่ะ ถ้ามีหมอกบนยอดดอยก็คงจะมองเห็นเหมือนเป็นภูเขาไฟฟูจิเหมือนกันนะ สะพานไม้ไผ่ที่ทอดยาวไปในทุ่งนา ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่เลย สามารถเดินเล่นไปถ่ายรูปกับวิวทุ่งนาเขียวๆได้หลากหลายมุมหลากหลายอารมณ์ แล้วแต่จะจินตนาการเลย แสงแดดอ่อนๆสาดส่องกระทบใบข้าวที่เขียวขจี ก็กลายเป็นเฉดสีใหม่ที่ดูสดใสไปอีก เห็น prop ที่อยู่ตามสะพานไม้ไผ่ไหมครับ สวยดีนะ ดูเป็นเอกลักษณ์ของคนทางเหนือดิ แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ใครรู้ช่วยบอกทีนะครับบ้านเนี้ยมีชื่อว่าบ้านนาชมวิว เป็นบ้านไม้ไผ่สองชั้นสำหรับ สองถึงสี่ คน มีสองห้องนอนสองห้องน้ำ ห้องเนี้ยอยู่ชั้นล่าง นอนได้สองคน คือวิวทุ่งนาเนี่ยอยู่แค่เอื้อมอะ แค่เอื้อมไปเปิดประตูหน้าต่างออกไปก็จะเห็นความเขียวขจีของนาข้าวแบบเต็มๆสองตาแน่นอนและข้างๆห้องนอนก็จะมีห้องน้ำ ส่วนตรงเนี้ยมีอ่างไว้ให้นอนแช่น้ำ นอนดูวิวนาข้าวแบบเพลินเลย ชั้นที่สองเมื่อขึ้นมาก็จะเจอระเบียงไม้ ไว้เดินออกมาชมบรรยากาศของนาข้าว นี่ถ้าช่วงหน้าหนาวคงได้สัมผัสอากาศเย็นๆ ไอหมอกจางๆลอยฟุ้งเต็มทุ่งนา แค่คิดก็ฟินแล้วอะภายในห้องนอนก็จะมีที่นอนสำหรับสองคน นี่ถ้าเปิดประตูหน้าต่างทุกบานเนี่ย จะมองเห็นวิวนาข้าวได้โดยรอบเลยนะ จากบนที่นอนนะบ้านเนี้ยมีไฮไลท์ตรงที่ชั้นดาดฟ้า สำหรับออกไปชมวิวมุมสูง ที่เขามีช่องสำหรับชะโงกออกไปดูวิวด้านนอกอ่ะ ก็ดูมีโลกเล่นเยอะดีนะ ผมว่ามุมเนี้ยเหมาะมากเลยที่จะขึ้นมานั่งสวีท แล้วก็นั่งจิบเบียร์เย็นๆ หรือใครมีไอเดียที่ดีกว่าก็คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับ ข้างๆห้องนอนชั้นสอง ยังมีอ่างอีกอันไว้ให้นอนแช่น้ำชมวิว คือไม่ต้องแย่งกันนะ มีสองอ่าง หลังต่อไปก็ต้องเดินบนสะพานไม้ไผ่เข้าไปเช่นกัน ซึ่งหลังเนี้ยก็มีชื่อว่าบ้านกลางนา ภายในก็จะดูคล้ายๆกันกับบ้านนาชมวิวนั่นแหละ คือบ้านที่อยู่กลางทุ่งนาเนี่ย บอกเลยว่ามันเงียบสงบจริงๆ ได้ยินแค่เสียงจิ้งหรีด เสียงกบเสียงเขียดร้อง เสียงลมพัดใบข้าว และมีนกร้องบ้าง คือผมชอบก็เพราะมันเงียบสงบนี่แหละ ส่วนบ้านหลังอื่นๆเนี่ยผมจะพาไปชมแค่ภายนอกแล้วกัน เพราะมันก็คล้ายๆกันน่ะ ต่างกันแค่วิวบ้านเท่านั้นเอง ถ้าใครสนใจที่จะติดต่อจองบ้านพักที่บ้านนอกฮอกควายหรือบ้านฟูจิคอง ก็สอบถามได้โดยตรงที่เพจฟูจิคองเลยนะครับ ทั้งสองโฮมสเตย์เจ้าของคนเดียวกัน มื้อเย็นผมสั่งอาหารปิ่นโตมา ก็เป็นอาหารพื้นเมืองแบบง่ายๆอ่ะ แต่ก็อร่อยดี มานั่งกินตรงลานหน้าบ้านน่ะ กินไปฟังเสียงธรรมชาติไป เพลินดี ตื่นนอนปุ๊บก็มีกาแฟเสิร์ฟมาให้พร้อมดริปเลย แล้วก็มีขนมปังปิ้งนมเนยครบครัน ผมนี่จัดเต็มไม่ได้เผื่อท้องไว้ให้ข้าวต้มเลยสักนิด รู้สึกว่าชอบบ้านหลังนี้นะ มาพักที่นี่แล้วเหมือนได้กลับบ้านนอกแหละ บรรยากาศดูอบอุ่น ได้คุยกับพี่เจ้าของโฮมสเตย์ก็เหมือนเป็นญาติพี่น้องคนหนึ่งเลย อยากเชิญชวนทุกคนมาซึมซับบรรยากาศดีๆแบบเนี้ย ที่เนี่ยฟูจิคอง
กาแฟไหม กินไม่ได้ กินไหมอ่ะ อืม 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 ไปไปนั่งรอก่อนมานั่งรอมา นั่งนี้
ผมนี่ถึงขั้นคุยกับหมาไปแล้ว แต่รู้อะไรไหมว่าบางครั้งเนี่ยหมาแมวมันยังเป็นผู้ฟังที่ดีนะ ถึงมันจะไม่เข้าใจในสิ่งที่เราพูด แต่มันก็พยายามใช้ภาษากายตอบโต้กับเรา โดยไม่เถียงเราสักคำ ฝากติดตามผลงานของช่อง ZCamp ทั้ง YouTube Facebook TikTok ด้วยนะครับ กดไลค์กดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ